เมื่อเจ้าสาวต้องโดนเพื่อนเจ้าบ่าวรับน้องตั้งแต่คืนแรกของวันแต่งงาน เธอจะต้องทำอย่างไรเพื่อหลุดพ้นจากเหตุการณ์นี้ไป และสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio สำหรับวันนี้ขอพาทุกๆท่านไปพบกับหนังเรื่องใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม อีกเรื่องหนึ่งนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า Till Death Do Us Part หนังที่สร้างมาจากทีมงานหนังสุดโหดอย่าง Final Destination ซึ่งจะน่าสนใจขนาดไหนนั้นไปติดตามชมกับหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับสำหรับเช่นเดิมก่อนที่พวกเราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ผมและทีมงานอยากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ที่ได้เข้ามาร่วม donate ค่ากาแฟให้กับพวกเราครับขอบคุณคุณวิมุตติรสที่ได้ donate มาให้กับเรา สิบ บาทครับ ขอบคุณคุณกนกออนที่ได้ donate มาให้กับเรา สามร้อย บาท ขอบคุณคุณอภิชยาที่ได้ donate มาให้กับเรา สี่สิบ บาท และท่านสุดท้ายขอขอบคุณคุณพิมพิสาที่ได้ donate มาให้กับเรา ยี่สิบ บาทครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังหนังเรื่องนี้กันเลยครับ เรื่องราวของหนังเรื่องนี้เปิดมาที่งานวิวาห์สุดหรู กล้องได้ฉายมาที่ชายผู้ที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวกำลังตระเตรียมและร้อยเรียงคำพูดที่จะพูดในงาน ตัวเขานั้นดูจริงจังมากๆกับคำพูดที่จะใช้แสดงความยินดีในงาน ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนนะครับ ว่าหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยเอ่ยพูดถึงชื่อของตัวละครสักเท่าไหร่ เพราะด้วยเหตุผลบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนั่นเองครับ ซึ่งผมจะขอเรียกตัวละครนี้ว่าพี่แอ๊กแล้วกันนะครับ ส่วนเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวผมจะเรียกตามตัวแล้วกันนะครับ งานแต่งงานครั้งนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่นครับ สวยงามหรูหรา สมกับงานแต่งของกลุ่มชนชั้นผู้ดี ก่อนที่ภาพจะตัดไปอีกทีในตอนที่คู่บ่าวสาวไปฮันนีมูนกันครับ เห็นได้ชัดว่าความรักที่ทั้งสองคนมีให้กันนั้น มันคือความรักอันบริสุทธิ์ ติดเพียงแต่ว่าทั้งสองคนมีเรื่องบางอย่างที่ค้างคาอยู่ ผู้ที่เป็นเจ้าสาวนั้นเหมือนจะไม่ค่อยชอบงานของผู้ที่เป็นเจ้าบ่าวทำงานครับ เธอร้องเรียกขอให้เจ้าบ่าวนั้นลาออกจากงานที่ตัวเองทำซะ เพราะมันจะทำให้เขาแทบไม่มีเวลาให้กับเธอเลย ซึ่งเจ้าสาวก็ถูกสวนกลับมาว่า แม้ว่าเธอจะไม่ชอบงานที่ฉันทำ แต่ว่ามันเป็นงานที่ฉันรัก รวมถึงเงื่อนไขทุกๆอย่างในการทำงาน ที่เป็นตัวเหตุทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลาว่างนั้น ก็เป็นเพราะรายละเอียดงานทุกอย่างได้ระบุเอาไว้ในใบสมัครแล้ว เขาจึงจำเป็นที่จะต้องน้อมรับรายละเอียดนั้น ซึ่งจากการเกริ่นๆของเจ้าบ่าวนั้น ได้พูดถึงงานของมหาวิทยาลัยนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ที่เป็นเจ้าบ่าวทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยนั่นเอง ดูทรงแล้วคงจะไม่หนีห่างจากอาชีพครูนั่นเองครับ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่การสันนิษฐานจากคำพูดเพียงเท่านั้น แต่ไปในตอนกลางคืนของวันนั้น ทั้งคู่ก็ยังคงดื่มด่ำกับการฮันนีมูนใช้ทุกๆวินาทีในการอยู่ร่วมกันอย่างคุ้มค่า ทั้งสองคนเรียกได้ว่าเป็นคู่รักสุดหวานฉ่ำเลยก็ว่าได้ครับ เมื่อถึงเวลาพักดื่มกันสักพัก ทั้งคู่ก็จะได้พบกับคู่รักคู่หนึ่ง ที่มองทั้งสองคนด้วยสีหน้าที่น่าอิจฉา เป็นสายตาที่บ่งบอกประมาณว่าหวานฉ่ำกันนะไอเด็กพวกนี้ อีกไม่นานแกจะรู้ว่าชีวิตคู่มันเป็นอย่างไร แต่คู่บ่าวสาวก็ตอบรับคำพูดของทั้งสองคนแต่โดยดีครับ คือทั้งคู่ตอบคำถามอย่างเป็นมิตร แม้จะรู้ดีว่าทั้งสองคนกำลังอิจฉาพวกเขาอยู่ จนทั้งสี่คนก็ได้เข้ามาทำความรู้จักกันและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตที่เกี่ยวกับความรักก่อนที่พวกเขาจะมาถึงณจุดๆนี้พวกเขาได้ผ่านอะไรมาเยอะมากๆชีวิตความรัก ยี่สิบ ปีมันไม่ธรรมดาเลยตอนนี้อาจจะเป็นความรักที่หวานฉ่ำอีกไม่นานมันคือความจริงที่นายต้องพบเจอจนกระทั่งพวกเขาได้พูดถึงการล่องเรือไปตกปลาครับทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าบ่าวนั้นรู้สึกสนใจพรุ่งนี้พวกเขายังคงว่างอยู่และกำลังหาเรือจะไปตกปลาเช่นกันไม่นานการสนทนาก็ได้จบลงไปครับทำให้แต่ละคู่ก็ต้องแยกย้ายจากกันคู่บ่าวสาวกลับมาทบทวนคำพูดที่คนพวกนั้นได้พูดกับเขาไว้วันหนึ่งเราจะเป็นเหมือนพวกเขาหรือเปล่านะคำตอบของมันก็แหงอยู่แล้วครับไม่มีทางที่ความรักของเราจะหวานฉ่ำได้ตลอดเวลาซึ่งคำพูดนี้มันก็ทำให้สถานการณ์ระหว่างทั้งสองคนก็เปลี่ยนไปครับจนภาพตัดไปอีกทีในระหว่างที่เจ้าสาวกำลังขับรถกลับบ้านซึ่งเธอก็ได้ขับรถกลับมาเพียงลำพังครับผู้ที่เป็นเจ้าบ่าวพยายามโทรตามหาเธอแต่ก็ได้รับคำตอบด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างผิดหวังเธอกล่าวออกมาว่าเธอนั้นไม่สามารถผ่านเรื่องราวนี้ไปได้เธอขอโทษจริงๆเธอคิดว่าเธอทำได้เจ้าบ่าวเองก็พยายามขอร้องอ้อนวอนให้เธอกลับมาแต่ผลสุดท้ายแล้วเธอกลับตัดสายทิ้งไปครับและเธอก็มาถึงอย่างบ้านพักตากอากาศหลังหนึ่งจุดนี้ขอให้สังเกตดีๆนะครับว่าเหตุการณ์นี้อาจจะไม่ได้ปะติดปะต่อกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็ได้ครับเนื่องจากว่าเธอสวมชุดขาวเหมือนกับในวันแต่งงานวันนั้นเธอนั้นกลับมาด้วยอาการที่โศกเศร้าเช่นกันมันแสดงให้เห็นถึงความรักของเธอที่มีต่อชายหนุ่มคนนั้นเธอนั้นยังคงรักและอยากอยู่ด้วยกันแต่เพราะเหตุใดกันนะเธอถึงทำแบบนี้แต่ก่อนอื่นต้องขอชมบ้านหลังนี้จริงๆครับเรียกได้ว่าบ้านหลังนี้มันสวยมากๆมันคือบ้านในฝันที่แอดเองก็อยากมีบ้านหลังนี้เช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนบ้านนี้สวยมากๆแหมกลับเข้าเรื่องกันก่อนนะครับหลังจากไม่นานที่เธอกลับมาดื่มด่ำกับความโศกเศร้าจู่ๆก็กลับมีรถคาดิแลกปริศนาขับมาที่บ้านหลังนี้และได้พบว่ามันคือทีมงานของเพื่อนเจ้าบ่าวนั่นเองครับซึ่งเป็นพี่แอ๊กของเราโทรไปหาเจ้าบ่าวว่าเธออยู่บ้านหลังนี้จริงๆเจ้าบ่าวอยากให้พี่แอ๊กควบคุมเจ้าสาวให้อยู่ในบ้านหลังนั้นต่อไปเดี๋ยวเขาจะรีบขับรถตามไปในการสนทนานี้ทั้งสองคนได้พูดถึงมหาลัยอีกครั้งครับว่าเจ้าบ่าวได้คุยเรื่องนี้กับคณบดีของมหาลัยแล้วและพวกเขาก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันเป็นตัวของเจ้าสาวเองที่ทำพลาดไปหากพูดเช่นนี้ก็หมายความว่าเจ้าสาวนั้นก็ทำงานอยู่ที่นั่นเช่นกันครับแต่เธอได้กระทำบางอย่างที่ไม่สมควรลงไปนั่นเองมันมีเพียงทางเดียวเท่านั้นที่จะให้เธอกลับมาคือต้องให้เธอกลับมาทำงานที่เดิมเท่านั้นซึ่งเป็นเรื่องที่เจ้าบ่าวนั้นต้องเดินทางไปพูดเองในทีมงานของเจ้าบ่าวก็มีอยู่ประมาณเจ็ดคนครับแต่ละคนก็แทบไม่เคยเอ่ยชื่อของตัวเองมีเพียงสมญานามไว้เรียกแทนเท่านั้นครับซึ่งถ้าบางชื่อเพี้ยนๆไปก็แปลว่าผมแต่งเองนะครับนั่นก็เพราะเพื่อให้สะดวกต่อการเรียกชื่อนั่นเองครับเมื่อมาถึงทั้งเจ็ดคนก็เริ่มงานในทันทีซึ่งวิธีของพวกเขาก็เริ่มด้วยการเรียกและพยายามหาประตูเปิดเข้าไปในบ้านทว่าบ้านหลังนี้กลับถูกปิดตายจากข้างในทั้งหมดพวกเขานั้นไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้แม้ว่าจะพยายามเรียกแต่เธอก็ไม่ได้ยินสักแอะ เนื่องจากว่าเธอเปิดเพลงในบ้านดังมากแปลว่าเธอนั้นยังไม่รู้ว่าเพื่อนเจ้าบ่าวมาถึงที่นี่แล้วถึงตอนนี้ผมขอแนะนำตัวละครเพื่อนเจ้าบ่าวคร่าวๆก่อนนะครับชายผู้ที่มีความผิดปกติทางร่างกายที่มีร่างกายเล็กคนนี้มีชื่อว่าทีโบนะครับส่วนคนที่อยู่กับทีโบนั้นมีชื่อว่าบิ๊กเซ็กซี่และคนนี้คือพี่แอ๊กไม่ต้องสงสัยผมตั้งชื่อเองครับคนนี้ดูเหมือนจะมีความเป็น Asian คนไทยอยู่มากครับผมขอเรียกชื่อคนนี้ว่าจ่าและคนดูหน้าตาก็ไม่ต้องสงสัยผมจะเรียกว่าพี่เจ๋งบิ๊กแอสแล้วกันนะครับและชายผิวดำคนนี้ผมจะเรียกว่าพี่โหดแล้วกันนะครับเพราะสีหน้าพี่แกดูเคร่งเครียดตลอดเวลาส่วนพี่บึกคนสุดท้ายผมจะเรียกว่าพี่ไข่นะครับเพราะเหตุใดถึงชื่อไข่ก็ต้องติดตามกันดูนะครับถึงตอนนี้พวกเขาก็ไม่สามารถเปิดประตูเข้าไปได้ครับเนื่องจากประตูหลายบานก็ถูกปิดจากข้างในมีเพียงทางเดียวคือทำอย่างไรก็ได้ให้เจ้าสาวนั้นรู้ตัวและก็ขอให้เธอมาเปิดประตูทางเจ้าสาวตอนนี้ก็เหมือนจะรู้ตัวซะแล้วเนื่องจากว่าเธอได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเหมือนว่ากำลังมีใครบางคนงัดแงะประตูเข้ามาและเธอก็เพิ่งจะรู้ว่าเพื่อนเจ้าบ่าวแห่มาที่นี่กันหมดแล้วและมันต้องมีบางอย่างที่ร้ายแรงอย่างแน่นอนทำให้เธอเลือกที่จะไม่เปิดประตูออกไปครับเพราะคนพวกนี้อาจจะไม่ได้มาดีอย่างแน่นอนซึ่งสิ่งที่เธอทำเป็นอย่างแรกคือคว้ามีดจากห้องครัวมาพกติดตัวซึ่งเวลาเดียวกันในตอนนี้พี่แอ๊กก็เข้ามาในบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับโดยการถีบประตูเข้ามาก็เท่านั้นครับและสิ่งที่พี่แอ๊กทำเป็นอย่างแรกคือเขาเดินไปเปิดเพลงและได้ทำการเต้นรำก่อนจะสั่งให้ทุกๆคนไปตามล่าตัวเธอมาแน่นอนครับแอ๊กตามชื่อจริงๆในครั้งนี้พี่โหดของเราก็ตั้งใจหยิบมีดไปเลยหากแต่ว่าเขาก็ถูกพี่แอ๊กสั่งห้ามเอาไว้ว่าไม่ควรใช้มีดเด็ดขาดนี่เรามาเพื่อควบคุมตัวเท่านั้นก่อนที่ภาพจะตัดไปในงานฮันนีมูนอีกทีครับเป็นภาพในตอนเช้าหลังจากงานปาร์ตี้ทั้งสองคนเดินทางมายังภัตตาคารแห่งหนึ่งและเผอิญได้พบเข้ากับคู่รักเมื่อคืนครับพวกเขาเองก็ไม่ลืมที่จะทักทั้งสองคนและเชิญเข้ามาร่วมโต๊ะด้วยกันทางด้านเจ้าบ่าวตอนนี้เริ่มจะเป็นกังวลครับเนื่องจากวันนี้เขาตั้งใจจะไปตกปลาเขาพยายามหาเรือแต่ไม่มีเรือสักลำเลยจนกระทั่งคู่รักวัยกลางคนก็ได้เชิญทั้งสองคนถ้าจะไปตกปลาก็มาด้วยกันสิเรามีเรือส่วนตัวเราจะได้ฮันนีมูนด้วยกันทั้งสองคู่ไปเลยหลายๆคนสนุกดีออกซึ่งทั้งสองคนก็ไม่ได้ปฏิเสธใดๆครับก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่เจ้าสาวอีกครั้งครั้งนี้เธอหนีออกมาจากตัวบ้านและมุ่งตรงไปยังมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างๆบ้านก่อนที่เธอนั้นจะตัดสินใจขับมอเตอร์ไซค์หนีออกไปแต่มันก็ไม่ได้พ้นเงื้อมือของเพื่อนเจ้าบ่าวครับจนต้องหงายตกลงจากรถไปเลยนั่นก็แปลว่าทางด้านเพื่อนเจ้าบ่าวเปิดก่อนเมื่อพูดถึงขนาดนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าสาวก็อึดเช่นกันครับและคนที่เสยเธอไปก็ไม่ใช่ใครที่ไหนซึ่งมันก็คือพี่เจ๋งบิ๊กแอสนั่นเองทว่าหลังจากนั้นการต่อสู้ก็เกิดขึ้นและเราก็พบว่าทางด้านเจ้าสาวเองก็มีทักษะการต่อสู้อยู่มากเช่นกันครับเธอได้ต่อสู้กับพี่เจ๋งอย่างกับมืออาชีพ ก่อนที่จะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของพี่เจ๋งเนื่องจากเธอพกมีดมาด้วยนั่นเองครับสถานการณ์นี้มันเริ่มบานปลายมากกว่าที่เราคิดนี่มันไม่ใช่การง้อเจ้าสาวแบบธรรมดาธรรมดาอีกแล้วทันใดนั้นการไล่ล่าก็เพิ่มระดับความรุนแรงขึ้นเจ้าสาวตัดสินใจหนีเข้าไปในบ้านอีกครั้งจนเมื่อเดินเข้าไปในบ้านก็ได้พบกับบิ๊กเซ็กซี่และทีโบนครับทั้งสองคนได้ซัดเธอจนหมอบลงไป หากแต่เธอไม่ได้ยอมแพ้เพียงเท่านี้ ทักษะการต่อสู้ของเธอทะมักทะแมงเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าเหนือกว่าทั้งสองคนนั้นซะด้วยซ้ำครับ และเธอก็สามารถจบชีวิตบิ๊กเซ็กซี่ไป ส่วนทางด้านทีโบนได้คว้าเลื่อยยนต์เสมือนว่าเขาต้องการจบชีวิตเจ้าสาวลงครับ แต่ว่าเขาพยายามสตาร์ทเลื่อยยนต์สักเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้ติดสักที ก่อนที่เธอจะทำการเสยจนกระเด็น เธอบอกว่าเธอนั้นตัดสินใจไว้ชีวิตทีโบนเอาไว้ เนื่องจากว่าทีโบนเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวที่เขาชอบที่สุดครับ ซึ่งถ้าตัดมาที่พี่แอ๊กตอนนี้ เพื่อนของเขาตายไปกี่คนแล้วก็ไม่รู้ แต่ตัวเขาก็ยังฟังเพลงรำชิวๆ พี่โหดได้เดินเข้ามาหาพี่แอ๊กบอกว่าเราควรจะเพิ่มมาตรการให้รุนแรงมากขึ้น เนื่องจากว่าเธอฆ่าเพื่อนของเราไปเยอะแล้ว แต่พี่แอ๊กกลับให้ความสำคัญกับเจ้าสาวมากครับ เพราะเนื่องจากว่าเธอเป็นเจ้าสาวของเพื่อนสนิทที่สุด เราไม่สามารถทำแบบนั้นกับเธอได้ทำให้พี่โหดก็ต้องกัดฟันต่อไป รู้ได้เลยว่าหากเจอเพื่อนเจ้าสาว พี่โหดก็คงจะไม่ไหวอย่างแน่นอนครับ ส่วนเจ้าสาวก็ตัดสินใจกบดานที่ห้องข้างบนก่อน ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาในวันฮันนีมูนอีกครั้งครับ ทั้งสองคู่ต่างเฮฮาปาร์ตี้ในเรือส่วนตัว จากที่เป็นคู่รักสองคู่ที่ไม่ค่อยลงรอยสักเท่าไหร่ มาณตอนนี้ทั้งสองคนเหมือนจะพูดคุยดีกัน อวดอวยว่าคู่ของอีกคนนั้นหวานฉ่ำมาก ทำให้การฮันนีมูนครั้งนี้ดูเหมือนจะ perfect เป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเพียงไม่นานคุณลุงคู่รักวัยกลางคน ก็ได้ตัดสินใจเตรียมอาหาร โดยที่แท้ที่จริงแล้ว คุณลุงคนนี้เหมือนกำลังจะเตรียมพร้อมกับทำบางอย่าง สังเกตได้จากปืนที่เขาได้เตรียมเอาไว้ในลิ้นชัก ระหว่างที่เตรียมของอยู่นั้นเจ้าสาวพยายามช่วยจะเตรียมของออกไป กลับเป็นเธอที่ได้พบปืนนั้นเข้าครับ แต่ว่าเธอเลือกที่จะไม่ได้แสดงสีหน้าอะไร ถึงตอนนี้เป็นเจ้าบ่าวครับที่ได้สังเกตรอยแผลบางอย่างบนตัวของคุณลุง เจ้าบ่าวพยายามถามว่าแผลนั้นได้มาอย่างไร จนคุณลุงก็ตัดสินใจเล่าออกไปครับ แท้ที่จริงแล้วมันคือบาดแผลจากการถูกยิง เจ็ดสิงหาในปี หนึ่งเก้าแปดหก เขาได้รับภารกิจหนึ่งคือการแทรกซึมเข้าไปในสงคราม เพื่อเข้าไปจัดการบุคคลสำคัญคนหนึ่ง เขาและทีมงานของเขาอีกเจ็ดคน คิดว่างานนี้จะเป็นงานง่ายๆ แต่แต่ละคนในทีมงานของเขานั้นแทบจะไม่เคยทำงานด้วยกันเป็นทีม เราทำงานเพียงลำพัง ไม่คิดเลยว่าข้อเสียนี้จะส่งผลกับพวกเขา เหตุการณ์นั้นเพื่อนๆของเขาได้ตายไปหมด แต่ว่าเขาก็รอดออกมาโดยสภาพที่เจียนตายเลยครับเรื่องราวของคุณลุงทำให้ทั้งสองคนต้องขนลุกกันใหญ่เลย ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาอย่างเหตุการณ์ปัจจุบันครับ ทีมงานของเพื่อนเจ้าบ่าวต่างแยกย้ายกันออกไปเพื่อตามหาตัวเจ้าสาว และตอนนี้เหมือนกับว่าพวกเขาตัดสินใจเพิ่มมาตรการ จากการควบคุมตัวกลายเป็นการกำจัดเจ้าสาวทิ้งนั่นเองครับ โดยพี่แอ๊กของเราเป็นคนจัดเกมนี้ขึ้นมาเอง ผู้ที่สามารถทำภารกิจนี้สำเร็จจะได้รับรางวัลเป็นตั๋วฮันนีมูนที่เปอร์โตริโก หรือก็สถานที่เดียวกันในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ครับ หลังจากที่พวกเขาแยกย้ายกันไปคนคนแรกที่เป็นคนพบเจอตัวของเจ้าสาวก่อนนั้น นั่นก็คือพี่จ่าของเรานั่นเองครับ ซึ่งผมก็เดาไม่ผิดเลยแหละครับ เพราะทักษะการป้องกันตัวของพี่จ่านั้นคือมวยไทยนั่นเอง พี่จ่าได้ทำการเข้าฟาดฟันกับเธอ นับว่าเป็นคนหนึ่งที่สามารถเทียบเคียงทักษะของเธอได้ครับ เลยเป็นศัตรูที่ทำให้เธอล้มได้ยากมากๆ แต่เธอกลับตอบโต้พี่จ่าด้วยการนวดแผนไทยนั่นเองครับ ซึ่งเป็นท่าที่ทำให้พี่จ่านั้นต้องจบชีวิตลง ก่อนที่คนล่ำบึกอย่างพี่ไข่จะเข้ามาพบเขาครับ พี่ไข่เองก็เรียกได้ว่าโหดไม่เบาเลย ทักษะการต่อสู้สุด perfect ของเขา เรียกได้ว่าไร้เทียมทานมากๆครับ แต่ทว่าชีวิตของเขาก็ต้องจบลง ด้วยการถูกตอกไข่สดๆด้วยมีดครัว จุดๆนี้ก็เริ่มสงสัยแล้วล่ะครับว่าใครเป็นคนที่ถูกล่ากันแน่ กลายเป็นว่าตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่สองคนเพียงเท่านั้นครับ นั่นก็คือพี่โหดและพี่แอ๊กนั่นเอง ครั้งนี้เจ้าสาวได้ตัดสินใจหนีไปยังรถของตัวเอง แต่เธอกลับไม่ได้พกกุญแจไปด้วย และเธอก็โดนพี่โหดฮุกขวาไปเต็มๆ กลับกลายเป็นเธอต้องเสียเปรียบอีกครั้งครับ พี่แอ๊กเดินเข้ามาพูดกับเธอ ว่าเธอไม่ควรทำสิ่งนี้เลย เนื่องจากเธอก็รู้กฎของมหาวิทยาลัยดี พวกเขาจะไม่ปล่อยให้เธอทำแบบนั้นเด็ดขาด เธอนั้นเรียกได้ว่าพิเศษกว่าใครๆ ได้รับสิทธิพิเศษในการแต่งงานกับสมาชิกร่วมกัน สิ่งนี้ก็เรียกได้ว่าพิเศษกว่าใครๆแล้ว แต่ว่าเธอไม่พอแค่นี้ นี่ก็คือผลตอบแทนของการโลภของเธอ และหลังจากนั้นพี่แอ๊กก็เดินเข้าไปในบ้านเปิดเพลงรำต่อ ปล่อยให้พี่โหดเป็นคนจัดการเธอ แต่การปล่อยให้อยู่เพียงลำพังแบบนี้ มันก็เสร็จเธอสิครับ พี่โหดถูกเธอจัดการอย่างง่ายดาย โดยที่พี่แอ๊กเองก็แทบไม่รู้อะไรทั้งสิ้น นางแอ๊กฟังเพลงอยู่ในบ้านชะล่าใจนึกว่างานของตัวเองเสร็จไปแล้ว จนกระทั่งรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ ตัวเขาเดินออกมาจากนอกบ้าน เจ้าสาวได้ทำการจ่อพี่แอ๊กและขู่ให้เขาโทรไปหาเจ้าบ่าวซะ บอกว่าเธอในตอนนี้ตายไปแล้ว แต่ว่าการทำแบบนั้นก็อาจจะทำให้เจ้าบ่าวต้องเคืองใจ เนื่องจากว่าเธอคือเจ้าสาวที่เพิ่งแต่งงานในวันนี้ หากบอกว่าเธอตายไป เขาต้องหัวเสียอย่างแน่นอน ผลสุดท้ายแล้วพี่แอ๊กก็ยอมโทรไปครับ และบอกทุกอย่างตามที่เธอต้องการ ก่อนที่ผลสุดท้ายคือ เจ้าสาวได้ทำการปลิดชีวิตพี่แอ๊กแม่แอ๊กมาตั้งนานกลับตายง่ายๆแบบนี้เลยครับ แทบไม่ได้ดูการโชว์ฝีมือของชายคนนี้เลย ก่อนที่หลังจากนั้นทีโบนจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็โดนเธอเตะกระเด็นไปเหมือนอีกเช่นเคย ก่อนที่เธอจะจบชีวิตของทีโบนลงด้วยภาพที่น่าอันประทับใจครับ อยากขอให้ทุกคนตามไปดูในหนังเรื่องนี้เองละกันนะครับ เพราะเนื่องจากว่าน้ำแดงสาดกระจายกันเหลือเกิน และภาพก็ตัดกลับมาอย่างงานฮันนีมูนอีกครั้ง ถึงตอนนี้คุณลุงและคุณป้าเริ่มเผยธาตุแท้ของตัวเองออกมา แต่ที่จริงแล้วพวกเขาสามารถจับไตคู่บ่าวสาวคู่นี้ได้แล้ว พวกเขารู้ตั้งแต่แรกเห็นในคืนนั้น วิธีการปฏิบัติมันคือวิธีเดียวกันที่พวกเขาเคยลงมือ และแท้ที่จริงแล้วคู่รักวัยกลางคนคู่นี้ก็มาจากมหาวิทยาลัยที่พวกเขามาเช่นกันครับ ให้สรุปง่ายๆก็คือ ทั้งสองคนนี้คือนักฆ่าที่มาจากบริษัทเดียวกันที่เรียกว่ามหาลัยนั่นเองครับ และพวกเขาเลือกตัดสินใจที่จะจบอาชีพ ซึ่งมันคือข้อห้ามของบริษัท คู่บ่าวสาวที่อยู่ในตอนนี้คือคนที่มาตามล่านั่นเอง คุณลุงเผยตัวตนที่แท้จริงของตัวเองออกมา และกำลังตัดสินใจใช้ปืนของตัวเอง เพื่อที่จะจบชีวิตของทั้งสองคนลง หากแต่ว่าปืนนั้นไม่มีกระสุนเหลืออีกแล้ว เนื่องจากว่าผู้เป็นเจ้าสาวนั้น เป็นคนที่เอากระสุนออกมาหมด ในตอนที่เธอนั้นพบเจอปืนในลิ้นชัก มันกลายเป็นการจบชีวิตคู่รักนักฆ่าในตำนาน ผู้ที่หนีมาจากบริษัทมหาวิทยาลัยมาถึง ยี่สิบ ปี เหตุการณ์นี้นี่แหละครับเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เธอนั้นเลือกตัดสินใจที่กระทำบางอย่างกับมหาวิทยาลัย เป็นผลที่เธอต้องตกมาอยู่ในสถานการณ์นี้นั่นเองครับ ขออธิบายนิดนึงเผื่อใครงงครับ เหตุการณ์การฮันนีมูนในครั้งนั้นคือเป็นเหตุการณ์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำภารกิจนั่นเอง ซึ่งในเหตุการณ์นั้นทั้งสองคนยังไม่ได้แต่งงานกัน และการแต่งงานถือว่าเป็นข้อห้ามของบริษัท จนกระทั่งผู้ที่เป็นสามีเป็นคนร้องขอกับบริษัทเอง จนทั้งสองคนสามารถแต่งงานกันได้ครับ การแต่งงานของพวกเขาคือ แต่งงานเหมือนคนปกติ แต่จะไม่สามารถลาออกมาใช้ชีวิตปกติ ซึ่งถ้าหากลาออกเมื่อไหร่ก็จะต้องถูกตามล่าครับ และที่ต่อไปที่เจ้าสาวจะมุ่งไปนั้น มันก็คือการมุ่งไปหาเจ้าบ่าวนั่นเอง เจ้าบ่าวได้เกิดความสงสัยครับ แทนที่เธอจะหนีไปกบดาน เธอเลือกที่จะมาหาเจ้าบ่าวทำไม ซึ่งนั่นก็แปลว่าเจ้าบ่าวนั้นเป็นยอดฝีมือของที่แห่งนี้ หากว่าเธอหนีไปได้คนที่จะถูกส่งมา ซึ่งนั่นคือเจ้าบ่าวนั่นเองครับ เธอเลือกที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลม นอกจากที่เจ้าบ่าวคนนี้จะเป็นยอดฝีมือแล้ว เขายังเป็นอาจารย์ของบริษัท คอยสอนสมาชิกใหม่ๆ และคนที่คาดว่าจะเป็นอาจารย์อีกคนก็คือพี่แอ๊กนะครับ จากข้อมูลที่พวกเขาได้พูดคุยกันกลางเรื่อง มีคนนึงเรียกพี่แอ๊กว่าศาสตราจารย์หรืออาจารย์นี่แหละครับ และก่อนที่พวกเขาจะบรรเลงเพลงสังหาร ทั้งคู่ได้ให้เกียรติกันและเต้นรำกัน แก่ความรักที่ทั้งคู่ได้เคยมีผ่านมา และคนที่ได้ทำการเปิดก่อนได้ปูดคือเจ้าบ่าวนั่นเองครับ โดยการใช้ขวดไวน์ป้องไปที่หัวเต็มๆ การห้ามหันกันระหว่างคู่รักทั้งสองคนนี้ เป็นไปอย่างสูสี เป็นฝ่ายเจ้าสาวที่เสียเปรียบเรื่องแรงมากกว่าครับ แต่เธอกลับใช้ประโยชน์ของตัวเองคือเล่ห์เหลี่ยม ใช้จังหวะอันกระชั้นชิดจบชีวิตของชายหนุ่มลง ก่อนที่จะจบลงด้วยฉากสุด happy ending ด้วยการย้อนกลับไปในฉากชายหาดที่เปอร์โตริโก หลังจากภารกิจฮันนีมูนผู้เป็นเจ้าบ่าวได้คุกเข่าขอแต่งงานเจ้าสาว นับว่าเป็นฉากจบ happy ending ที่ตังหงิกตังหงิกใจอยู่ไม่น้อยครับ และก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Till Death Do Us Part เรียกได้ว่าเป็นฉากจบที่ตลกร้ายอยู่ไม่เบาครับ ส่วนตัวแล้วคิดว่าหนังเรื่องนี้ยังคงอยู่ในเกรดทั่วไป ยังคงไม่มีอะไรหวือหวามากมาย แต่ยังมีข้อดีที่การเล่าเรื่องแบบซับซ้อน ซึ่งสามารถทำให้เราเข้าใจได้หมดในภายหลัง ส่วนตัวแล้วขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไป หก เต็ม สิบละกันครับ แล้วเพื่อนๆล่ะให้กี่คะแนนกันดี ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันมาได้เลยครับ แอดเองก็อยากรู้ความคิดเห็นจากเพื่อนๆเหมือนกัน เช่นเดิมหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับพวกเรา ซึ่งถ้าหากใครต้องการสนับสนุนช่องของพวกเรา ก็สามารถสนับสนุนได้ผ่านทางช่องทางซ้ายล่างนี้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์หรือ True Wallet ซึ่งสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีปัจจัย และอยากสนับสนุนช่องของพวกเราก็สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์และกดแชร์ให้กับคลิปนี้ เพราะมันสามารถทำให้คลิปของเราแสดงผลให้กับคนอื่นๆได้มากขึ้นสำหรับวันนี้ก็คงต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่กับหนังเรื่องต่อไป Vester Studio สวัสดีครับ